สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง SP Center Car ของเบงวันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูตัวรถนะคะ เข้าใหม่เป็นคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER 3.0 ตัว V นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2013 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมราคาตั้งขายเพียง 699,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียง 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะบอดี้ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ตัดด้วย multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม เรียงกันสวยๆ 5 เส้นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางด้วย มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มานะคะอีก 2 จุด พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนี่เลย รถสวยคัดเกรด A นะคะคันนี้ถัดมาเลยเรามาดูตัวแม็กและยางกันบ้างนะคะคันนี้มาพร้อมล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมจาก Toyota หัวน็อต 6 รู ได้ยางของมิชลินนะคะ ปี 2019 ไปใช้งานเลย บันไดด้านข้างโครงสร้างรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้เลยนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มาพร้อมกับตัวแผงกันรอยนะคะของ Fortuner ที่ติดมาให้เรียบร้อย ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลย Toyota นะคะ Fortuner แหลกหลังคาด้านบนนะคะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะ นี่รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็เดิมๆเลยนะ ถัดมานะคะ เรามาดูตัวยางเส้นที่ 2 กันบ้างนะคะ ก็ได้เป็นยางของมิชลินปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะ ล้อแม็กไม่มีเปลี่ยนมานะ อันนี้ก็คือเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อต 6 รู พร้อมกับโครงสร้างรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้ เช่นเดียวกัน ถัดมาเลย ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบ multi เช่นเดียวกันนะคะ หลอดไส้ไฮโดรเจนนะคะ พร้อมกับตัวด้านท้ายที่จะได้ไฟท้ายเป็นทรงกลมโดนัทแบบนี้เลย นี่ ด้านหลังมาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ 3.0 D4D VN Turbo ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ VSC นะคะ รุ่นย่อยของคันนี้เป็นตัว V นั่นเอง มาพร้อมราคาจับต้องได้แน่นอนนะคะ เพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มาอีก 4 จุด สปอยเลอร์ด้านบนไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านท้าย ไฟทับทิมนะคะ คู่หลังแล้วก็มาพร้อมกับตัวยางอะไหล่นะคะ อยู่ด้านล่างแบบนี้เลย เรามาดูนะคะภายในตัวรถกัน นี่คันนี้เป็นแบบ manual นะ ภายในคันนี้นะคะเป็นสีเบจนะคะ รายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะคะ ก็จะ เดิมๆเลยนะคะ นี่น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนี่ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะ น็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็เดิมๆแบบที่ลูกค้าเห็นเลยนะ มาพร้อมเบาะนะคะที่มีมาให้ซ้ายขวานะคะคันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งตัวเบาะด้านหลังเขาจะพับได้นะคะสำหรับตัวรถมีแอร์บนเพดานมาให้ครบทุกจุดเลย สวยเดิมนะคะมีกล้องด้านหลังมาให้ด้วย ตัวรถนะคะเกรด A เลยนะคะได้รถสีดำเงาแบบนี้ไปใช้งานเลยนะรถสวยดำดุแบบนี้เลยนี่ ตัวยางนะคะเส้นที่3นะคะก็มาพร้อมยางมิชลินปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะล้อแม็กนะคะเดิมๆหัวน็อต6รูพร้อมแม็กที่ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลย ซุ้มล้ออยู่ครบนะคะกระจกเดิมๆนะคะโลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลย นี่ รายละเอียดเดิมๆเลยนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ยางเส้นที่4นะคะเส้นสุดท้ายนะคะก็มาพร้อมกับตัวยางมิชลินเช่นเดียวกันนะคะล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันหัวน็อต6รูแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างรายละเอียดนะคะภายนอกถือว่าสวยมากนะคะคันนี้เดี๋ยวเอิญพาไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่าเราไปดูภายในกัน พามาชมนะคะในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะสำหรับคันนี้นะคะภายในนะคะเป็นสีเทาตัดด้วยสีเบจแบบนี้เลยที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะมาพร้อมลายไม้นะคะแล้วก็กระจกบานเลื่อนออโต้ คนขับนะคะแล้วก็มาพร้อมเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เช่นเดียวกันนี่ปุ่มเปิดไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกมีมาให้เรียบร้อยเลย อ่ะเราขึ้นมาดูภายในรถกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเอิญลองสตาร์ทรถให้ดูคันนี้นะคะควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวรถนะคะก็จะมาพร้อมกับตัวเลขไมล์นะคะเพียง 128,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะพร้อมกับพวงมาลัยนะคะที่จะได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน1ฝั่งนะคะมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องมาให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวนี้นะคะที่เอาไว้รับสายวางสายได้เลยลายไม้ที่พวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะคะถือว่าสวยมากเลยนะคะคันนี้คอนโซลไม่มีคราบกาวใดๆนะคะให้เห็นรายละเอียดกันเลยนี่ มาพร้อมจอวิทยุนะคะที่เป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้เช่นเดียวกันพร้อมกับตัวแอร์นะคะที่จะตั้งค่าเป็นแบบออโต้แบบนี้เลย รายละเอียดสวยๆเดิมๆเลยนะคะได้รถเกียร์ออโต้นะคะและคันนี้เขาก็ขึ้นเขาลงเขาได้สบายเลยนะ มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะพร้อมกับตัวกล้องมองด้านหลังนะคะก็มีมาให้เรียบร้อยเลย รถสวยนะคะเกรด A แบบนี้เลยนะคะ นี่มีจอ Navigator มาให้ด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัว รายละเอียดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแมป คันนี้ก็จะมีตัว FM AM นะคะ แล้วก็บลูทูธนะ มีมาให้เรียบร้อยเลย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ อีกหนึ่งคันสำหรับ คันนี้นะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะเขามีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยนะคะ คู่หน้าพร้อมกับตัวเก๊ะใส่ของด้านล่างนะคะ ก็เปิดใช้งานได้ปกติดีนะคะสำเนารถนะคะก็อยู่ครบเลย คันนี้ให้ดูตัวรายละเอียดสำเนาก่อนนี่ เป็นรถปี 2013 เครื่องดีเซล 171 แรงม้านะคะ คันนี้เป็นตัว 4 สูบนะ ตัวรถนะคะเป็นสีดำมาพร้อมทะเบียนรถ 7168 นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย ภายในตัวรถสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มีกระจกมาให้ เพดานด้านบนไฟส่องแผนที่มาให้อีก 2 จุดนะคะ พร้อมที่ใส่แว่นตามาให้ด้วย ที่บังแดดนะคะ ก็จะมีช่องใส่บัตรตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่เลย นี่มีกระจกมาให้นะคะ 1 จุดเลย รถสวยมาก ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะ ภายในตัวรถนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจ ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่ารถคือสวยจริงเดิมจริง ที่อิงไหล่นะคะ มาพร้อมช่องใส่ของด้านล่าง นี่ ตัวเบาะนะคะ ด้านในนะคะ ของคันนี้ก็คือเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลย สามารถนะคะ มาทดลองขับได้นะคะ มาเทสขับมาดูรถได้ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพได้เลยนะคะ หรือโทรนัดหมายนะคะ มาดูรถคันนี้นะคะ กับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็มาพร้อมราคานะคะ ตั้งขายเพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาตัวประกันนะคะ จัดโอนนะคะ ไปรวมในยอดจัดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ก็ยอดล้นยอดเต็มยอดจัดเริ่มต้นฟรีดาวน์เลย ออกรถ0 บาทนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จบทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ สามารถโทรสอบถามเอิญได้เลยนะเดี๋ยวเอิญพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ พามาชมนะคะ ห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง 3,000 นั่นเองนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย นี่ เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมมาแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคะ ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่ารถสภาพเกรด A เลยนะ หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ รายละเอียดต่างๆ เดิมๆแบบนี้เลย นี่ โครงสร้างคันหน้านะคะ เลขเพจตัวรถก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ ให้เห็นกันเลยนะคะ รถคันนี้คือสวยจริง สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถนะคะ เป็น TOYOTA FORTUNER 3.0 ตัว V ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะคะ สนใจโทรมาหาเอิญได้เลย จองออกรถนะคะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เซ็นให้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ครบเลยนะ 77 จังหวัด สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ สเปคนี้รุ่นนี้นานๆทีจะเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าสีดำตอนนี้มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ รีบติดต่อมาได้เลย จับจองไว้ก่อนนะคะ ไว้เจอคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ